กับผม พระทองสา ฐิตคุโณ พุทธศาสตร์บัณฑิตปีหนึ่ง สาขาพระพุทธศาสนา เลขที่ หกแปดศูนย์เจ็ดห้าศูนย์หนึ่งศูนย์สองหก วันนี้กระผมจะมาอธิบายในหัวข้อในการยืนเดินนั่งนอน เกี่ยวกับอิริยาบถต่างๆ หนึ่ง ยืนอบรมจิต มักใช้ปฏิบัติในระหว่างการเดินจงกรมเพื่อพักผ่อนร่างกายในระยะระยะไปคือยืนพักขาหนึ่งโดยผลัดเปลี่ยนกันไปในเมื่อขาหนึ่งเมื่อยก็เปลี่ยนพักอีกขาหนึ่งในขณะที่ยืนนั้นก็ทำการอบรมจิตเรื่อยไปเมื่อปฏิบัติในอิริยาบถยืนพอสมควรแล้วควรใช้อิริยาบถอิริยาบถอื่นต่อไป สอง เดินจงกรม คือเดินสำรวมจิตไปมาบนทางที่ทำให้ไว้อย่างดีราบรื่นสะอาด กว้างประมาณสองศอก ยาวประมาณยี่สิบศอกหรือยี่สิบเก้าทางเช่นนี้เรียกว่าทางจงกรม ต้องทำไว้ในที่เงียบสงัดไม่เปิดเผยเกินไปและไม่ทับเกินไปอากาศโปร่งถ้ามีที่เหมาะพอทำได้พึงทำเป็นทางเฉียงตะวันเงาของตัวเองไม่รบกวนตัวเองและท่านว่าเป็นการตัดกระแสแต่ถ้าทำที่จงกรมตามลักษณะที่ว่านี้ไม่ได้แม้ที่เช่นใดเช่นหนึ่งก็พึงให้เกิดข้อสำคัญอยู่ที่การเดินสำรวมจิตเท่านั้นวิธีจงกรมพระบาลีมีแสดงไว้ที่ปฏิบัติกันให้เอามือทั้งสองกุมกันไว้ข้างหน้าปล่อยแขนลงตามสบายทอดสายตาลงต่ำมองประมาณชั่ววาวาหนึ่งทำสติสัมปชัญญะควบคุมใจควบคุมจิตให้อยู่ในความสงบจะเอากรรมฐาน หนึ่งมาเป็นอารมณ์หรือไม่ก็ตาม แล้วก็ก้าวเดินช้าๆไปสุดจงกรม แล้วหยุดยืนนิดหน่อย จึงกลับหลังหันก้าวหันมาสู่ที่ตั้งตน ครั้นถึงที่ตั้งหยุดยืนนิ่งนิดหน่อย แล้วกลับหันหลังทำก้าวเดินไปอีก ทำนองนี้ไปเรื่อยๆ การนั่งเจริญญาณ อิริยาบถนั่งในการเจริญฌานนี้พระบาลีบอกไว้สั้นๆ เราเข้าใจกันไม่ค่อยแจ่มแจ้งที่ทรงแสดงไว้ไว้ในเจริญอานาปานสติว่าให้นั่งคู่ขา บาลีแปลว่า อัลลังกัง อาภุชิตวา จะคู่ขาไหนก็ไม่ขัดกัน ทั้งนี้คงเป็นเพราะวิธีนั่งแบบนั้น ที่เข้าใจง่ายในสมัยโน้นที่ทรงไว้คำสั้นๆเช่นนี้พอรู้กัน คำว่าปัลลังกังอาจตรงกับคำไทยว่านั่งแท่นก็ได้อิริยาบถนั่งแท่นก็คือนั่งขัดสมาสมาธินั่นเอง โดยวิธีนั่งคู่ขาท่อนล่างเข้ามา เอาขาขวาท่อนล่างทับขาซ้ายท่อนล่าง พอให้ปลายเท้าทั้งสองจรดถึงเข่าทั้งสองพอดี วิธีนั่งแบบนี้ตรงกับแบบโยคีที่เรียกว่าปัทมาสนะ นั่งแบบกลีบบัว จะด้วยเหตุนี้กระมัง นักจิตวิทยาจึงวาดภาพพระพุทธเจ้านั่งบนดอกบัว นั่งแบบบัลลังก์แต่งตัวให้ตรงให้เอนข้างหน้าให้ตรงกับ ก้มอย่าเงยและอย่าเอียงวางมือบนตักเอามือขวาทับมือซ้ายพอได้หัวแม่มือจุดกัน ตั้งสติให้มั่นสำรวมจิต อย่า มาตั้งไว้ตรงกลางทรวงอกเอาข้อกรรมฐานข้อหนึ่งที่ตนเลือก แล้วมาคิดและอ่านไปเรื่อยๆ จนกว่าจะได้ความเมื่อได้ความแล้วจิตจะสงบเป็นหนึ่ง มีสติและสุขเกิดขึ้นเลี้ยงจิตให้เกิดความชุ่มชื้นกายใจ มีสุขกายสุขใจปลอดโปร่งใจ เช่นนี้ให้นานที่สุดจะนานได้ นอนเจริญฌานวิธีอธิบทในการเจริญฌานมีสองอย่าง คือ นอนพักผ่อนร่างกาย นอนที่พอหลับมีวิธีการต่าง นอนพักผ่อนร่างกาย คือจิตเจริญในอิริยาบถทั้งสามมาแล้วเกิดมึนเมื่อยหรืออ่อนเพลียร่างกาย พึงนอนหงายเสียบ้าง นอนเพื่อหลับ การนอนหลับเป็นการพักผ่อนที่จำเป็นต่อร่างกาย ใครๆก็เว้นไม่ได้ แม้แต่พระอรหันต์ก็ต้องพักผ่อนหลับนอนเช่นเดียวกัน ก็ขอจบการบรรยาย วิธีการ เรื่อง การนั่งเดินนอนนั่ง ไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ